อันนี้กล้วยไข่เลย
กล้วยไข่
เอาโต๊ะนั่งสวยนะ
จ้ะ ฟาง
โต๊ะฟาง มาทางนี้
ใช่จ้ะ ข้าวตัง
ขอบคุณค่ะ
เพราะเดี๋ยวเป็นเพื่อนน้อง ได้ แม่อร่อยมาก
อร่อย ข้าวตังค่ะ แบบว่า
ครับ10 บาทครับ10 บาท ครับ
ใจดีด้วยนะ ตอนนี้มิ้นก็มาเที่ยวที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะเป็นวันที่ 2 มกราคม คนมาเที่ยวครื้นเลยคือแบบ เยอะมากๆ เมื่อกี้กินข้าวตังหมูหยองไป อร่อยมากๆ จะต้องมาซื้อบ้างแหละ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
มาก
มาก สงสัยต้องเสียตังค์แล้วล่ะ
จำร้านได้ไหม
เห็นเขายืนอยู่น่าจะจำได้ ข้าวตัง แต่เขาทำแบบกรอบแบบมันไม่แข็ง แบบที่กีชอบกินแบบเจ้าสัวอย่างเงี้ย
อากาศดีมากเลย
อากาศดี
ไปเข้าไปไหน ยัง
เอาเดินซอยให้หมดก่อนมาละ มาแข่งกันก็ว่าเรากับทันตะวันอันไหนจะหน้าบานกว่ากัน
เพราะว่าหนูหน้าบานประทันตะวัน
โอ้ ที่มีอยู่หน้าเดียว แทนที่จะให้กำลังใจกันกลับมาบอกว่าเราหน้าบานทันตะวันได้ยังไงคะ
แล้วก็เขายังไม่เลิกร้าน
มีสตรอเบอรี่ด้วย
มาแล้ว
ลองกินน้ำสับปะรดไหม นี่นะคะ ทุ่งดอกทานตะวันที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ วันที่มิ้นถ่ายอยู่เป็นวันที่ 2 มกราคมคือดอกทานตะวันเยอะมากแล้วก็กำลังบานอยู่ นี่นะคะคุณย่า แอบถ่ายเหรอ <laughs> เยอะเลย สวยงาม คือสูงมากแต่ละต้น สูงพอๆกับมิ้นเลยนะคะแป๊บนึงนะ นี่ โอ้โห แดดจ้า คือแบบสูงไล่เลี่ยกันเลย ตามไม่สู้แสงแล้ว <laughs> แดดแรงมากตอนนี้ ก็คือสวยขนาดนั้นเลย นี่ เป็นทุ่งเลยนะคะ มิ้นเคยมา 3 รอบแล้วตอนเด็กๆอันนี้เป็นรอบที่ 4 ไม่ได้มาประมาณ 6-7 ปีได้แล้วล่ะ คือนานมาก นี่ สวยนั่นเลย นี่เป็นที่ถ่ายรูปแดดร้อนมากเลยค่ะ นี่ ว้าว ตุ๊กตาน่ารักมาก มีว่าวด้วยสวยงามแป๊บนึงนะ นี่ มีผู้คนมาเล่นว่าวกัน รถมาด้วย
จากพระราชดำริหนูชื่อเด็กหญิงกาญจนา รับประการเป็นมัคคุเทศก์น้อยจิตอาสาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1มาจากโรงเรียนบ้านหนองกวาง วันนี้หนูจะพาทุกท่านเยี่ยมตามเส้นทางศึกษาดูงาน ซึ่งมีระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะ มาประวัติความเป็นมากันก่อนนะคะ พื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งอยู่หมู่บ้านเขาเขียว เขาเสด็จ หมู่ 2 ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม
ลมเย็นนะ
จังหวัดราชบุรี
ลมเย็น
มีพื้นที่ 819 ไร่ และเป็นพื้นที่เขตป่าไม้ซึ่งเป็นภูเขา 3,041 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ดินแห้ง ดินลูกรัง เป็นพื้นที่แห้งแล้งขาดแคลนน้ำ พื้นที่ป่าไม้ถูกบุกรุกตัดทำลายเพราะป่าเสื่อมโทรมค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือคือตลาดนัดทุกท่านมาซื้อของกินกันได้นะคะ และมีทุ่งดอกทานตะวันทุกท่านสามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้เลยนะคะ
ใช่ดู พื้นที่พระราชดำริ
ส่วนทางด้านซ้ายมือบ่อสีดำนี้เนื่องจากโครงสร้างดินไม่สามารถกักเก็บน้ำได้กรมชลประทานจึงเอาวัสดุสีดำมาปูเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ ส่วนด้านขวามือคือแปลงป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกมะม่วงกาแฟขนุนและไม้ยืนต้นต่างๆค่ะ ศูนย์ได้ก่อตั้งวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2528 พระองค์ท่านมีพระราชดำริให้ใช้ชื่อโครงการว่า โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ข้างหลังจะเหวี่ยง
เห็นนะรถไฟเลย
พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินแห่งนี้ทั้งสิ้น
ความ
3 ครั้งเสด็จครั้งแรกเมื่อวันที่
หัวคุณข้างหน้า
26 พฤศจิกายน พ.ศ.
น่าจะเกี่ยวกับตัวพ่วงปะ
ตัวพ่วงแหละตรงไอ้ขวายอยนะพ่วงถ้าตรงเนี้ยก็
2529 ราชมีพระราชดำริให้ดำเนินการหาวิธีการปรับปรุงดินเสื่อมโทรมเพื่อกลับมาใช้ในการเพาะปลูกได้
ข้างหน้าก็ยัง
เสด็จครั้งที่สองเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2535 มีแนวพระราชดำริให้ศึกษาทดลองการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันดินพังทลายและช่วยยึดจับหน้าดินไว้ด้วยค่ะ เสด็จครั้งที่สามเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 มีแนวพระราชดำริที่สำคัญด้านป่าไม้คือ การปลูกป่าหรือไม่ต้องปลูก และปลูกต้นประดู่สูงปลูกไว้ในอ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มเพื่อเป็นตัวแทนของป่าเบญจพรรณค่ะ บริเวณทางด้านซ้ายมือ คือสภาพพื้นที่ในอดีตเป็นดินเสื่อมโทรมขาดแคลนน้ำ ป่าไม้ถูกบุกรุกตัดทำลายเป็นป่าเสื่อมโทรมค่ะ ในระยะแรกแนวพัฒนางาน 3 ด้านไปพร้อมกันคือ งานพัฒนาที่ดิน งานพัฒนาแหล่งน้ำ งานฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ค่ะ
สายจังเลยนะ
ส่วนด้านซ้ายมือคือ
เดี๋ยว
พื้นที่ผืนแรกของพลตำรวจตรีทัศน์ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ซึ่งอดีตเคยโล่งเตียนไม่มีไม้ใหญ่ หน้าดินตื้นมาก หน้าดินไม่เกิน 20 เซนติเมตร อดีตเคยทำเกษตร ในระยะเริ่มโครงการที่ดินเข้ามาสำรวจพื้นที่
ไม่ไหวมันกว่า
และจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยการทำคันดินของความลาดเอียงของพื้นที่ทางค่ะ
เป็นป่าหมดเลย
ภูเขาในอดีตเป็นภูเขาเสื่อมโทรมแทบจะไม่มีต้นไม้สักต้น แต่ปัจจุบัน
ข้างบนเนี่ย
ทุกท่านจะเห็นว่ามีต้นไม้ปลูกหนาแน่นเลยแนวพระราชดำริของรัชกาลที่
ขึ้นบนแล้ว
9ทั้งสองฝั่งทุกท่านจะเห็นว่ามีหญ้าแฝกปูรอบขอบบ่อเพื่อป้องกันดินพังทลาย และ ช่วยยึดจับหน้าดินไว้ด้วยค่ะ
อย่างกับนั่งรถไฟดรีมเวิลด์
แฝงข้างหน้าไอ้ตรงหูล็อกอะ
ศาลาหลังนี้ได้เตรียมรับเสด็จเมื่อปี พ.ศ. 2557 55 มีกำหนดเสด็จเป็นครั้งที่ 4 แต่พระประชวรจึงยกเลิกไปค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่นี้คือต้นประดู่ทรงปลูก ปลูกวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 ถัดมาคือหญ้าแฝกทรงปลูก ปลูกวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2535 ค่ะ
อืม
ส่วนทางด้านขวามือคือแพะเนื้อผ่อนเบาค่ะ ทางด้านซ้ายมือคือที่อยู่อาศัย 10% ค่ะ และพืชผัก
กว้างเลย
และปลูกพืชแบบต่างๆค่ะ
กวางกวาง
ส่วนด้านขวามือคือเล้าไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ
ไข่อารมณ์ดีด้วย
ไก่ไข่อารมณ์ดีเปิดเพลงให้ป่ะ
ส่วนด้านซ้ายมือคือบ่อเลี้ยงกบลูกผสม3สายพันธุ์มีกบนากบจานกบบูลฟ็อกค่ะ
ตรงนี้คนพูด
บริเวณทางด้านซ้ายมือคือบ่อปลาดุก เรานำกระเบื้องเก่ามากั้นเพื่อไม่ให้ตัวเงินตัวทองมากินปลาของเราค่ะ ส่วนด้านขวามือคือแหล่งน้ำ 30% ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือคือพืชผักสวนครัวค่ะ
มีหลายอย่างของแท้มะนาว
ส่วนด้านขวามือคือไม้ผลไม้ยืนต้น 30% ค่ะ
อุ้ย
และนาข้าว 30% ค่ะ
มีมังกรด้วย
ทั้งสองฝั่งของเราก็มีประโยชน์นะคะ เรานำหม่อนเชอรี่มะพร้าวมะละกอ มาปลูกไว้นะคะ
ดกเนาะ
ทางด้านซ้ายมือคือพืชที่ใช้มูลไส้เดือนปลูกค่ะ
ทับทิมด้วย
โอ้นี่ใช้ขี้ได้เดือนปลูก
ทางด้านขวามือคือฐานปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือคือฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและเรือนดินดีค่ะ
พื้นที่เยอะมากเลย
เออมาก
ส่วนด้านขวามือคือพิพิธภัณฑ์ดินค่ะ ส่วนอาคารข้างหน้าคืออาคารสำนักงาน ถ้าท่านใดจะติดต่อราชการมาติดต่อได้นี่ค่ะ ส่วนด้านขวามือคือรถแทรกเตอร์คันแรกของงานโครงการค่ะ
แท็กเตอร์แท้
ใช่เลยอัน